นีวิทยุมกสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ การเตือนสุขภาพอนามัยช่วงนี้ อากาศร้อนตัวเองนะครับแล้วก็หมอกควันกันนักนะครับ มีตึงบ้านเฮามีตึงบ้านเปิ้นเนาะแล้วก็มันลอยไปลอยมาอู้ยากนะครับ บ้านเฮาไม่ใช่ว่านักคนเดียวเนาะหลายที่ที่หลายหลายที่ก็มีปัญหานักนะครับในภาคเหนือของเฮาเนี่ยพี่น้องต่างเชียงรายนักเลยเฮากันนะครับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยทะลุทะลวงแตะพันก็มีนะครับ โอ้โหสุดๆเลยนะปีนี้นักหนาสากันพอสมควร
ป้อป้อแต่เจ้านะดูทีวีนี่อย่างมีกับข่าวไฟป่าหมอกควันอากาศก็บดีทำให้การท่องเที่ยวบ้านเฮาบดีไปโตย
น่ากะ หูก่อปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนมากมีสาเหตุจากการเผาในที่โล่งและการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งในปีนี้หันว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดให้พื้นที่ป่ากู้แห่งเป็นเขตควบคุมไฟป่ารวมทั้งใช้ระบบควบคุมการเผาผ่านระบบไฟดีด้วยนะใครมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชในพื้นที่เกษตรต้องขออนุญาตผ่านระบบนี้เพื่อจองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยนะ
อืมแล้วจะต้องขออนุญาตได้จากที่ไหนพ่องเนี่ย
แจ้งขออนุญาตได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่หรือมีข้อสงสัยสอบถามได้ที่ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด กู้วันเวลาราชการที่สำคัญถ้าบ่จำเป็นก็บ่ควรเผาเพื่อเป็นการลดการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันเพราะหนึ่งคนเผาร้อยคนอิดเสียทรัพยากรป่าไม้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
แม่ฮ่องสอนออกหน่วยบริการประชาชนเคลื่อนที่อำเภอยิ้ม อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนโดยนายสังคมคัดเชียงแสนในอำเภอนำคณะข้าราชการในพื้นที่ลงพื้นที่เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนตามโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ให้กับประชาชนที่อยู่ห่างไกลที่บริเวณโรงเรียนบ้านใหม่ห้วยหวายหมู่สิบสี่บ้านใหม่ห้วยหวายตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีประชาชนมารับบริการร่วมร้อยคนซึ่งทางนี้ก็ได้ให้หน่วยงานองค์กรต่างๆไปให้บริการพี่น้องประชาชนถึงที่รวมไปถึงดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของสุขอนามัยการให้คำแนะนำการบริการในด้านต่างๆเรื่องการบริการตัดผมการตรวจสุขภาพเบื้องต้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการพัฒนาดินการสร้างอาชีพระยะสั้นการให้ความรู้เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์พืชการดูแลเรื่องโรคสัตว์การให้ความรู้ในด้านการประมงเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีงานบริการงานทะเบียนราษฎรบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการยืนยันตัวบุคคลตัวซึ่งทางนี้ก็ได้นำสิ่งของยังชีพจำเป็นเบื้องต้นไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลไปพร้อมกันตัว ข่าวสารก่อนหน้านี้ก็ได้รับการแจ้งเตือนในเรื่องนี้เหมือนกันว่าช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเน้อช่วงนี้ต้องระมัดระวังสุขภาพกันน้อยเน้อนะครับมันมันก็จะมีอยู่ว่าอัน จะใดที่จะต้องช่วยกันนะครับนอกเหนือจากภาวะปัจจัยที่เราต้องสามารถควบคุมได้แล้วเนี่ยปัจจัยที่ควบคุมได้ก็คือนี่แหละสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเราบ่ฮู้ไงแต่ว่าสิ่งที่เราฮู้ก็คือว่าเราสามารถดูแลหรือจัดการมันได้ก็คือเช่นการเผาอะบ่เผามันก็บ่เกิดเนาะมันอยู่ที่คนนะครับประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสภาพอากาศแปรปรวนของประเทศไทยทางตอนบนแน่นอนครับมีลมเป็นของพายุฤดูร้อนน่ะลูกเห็บอาจจะตกได้ ขออนุญาตไปติดตามเวทีที่เพิ่นอู้จากันสักหน่อยครับจริงๆกับเกี่ยวกับเฮาหรอกแต่มันก็ไกลๆเนี่ยนะครับเกี่ยวแบบไกลๆเนาะ ว่าเอ๊ะ การจัดการปัญหาเนี่ยตอนนี้เจ้าบ้านเจ้าเมือง เดือดร้อนกันโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนพี่น้องจากเชียงรายเชียงใหม่พะเยา แม่ฮ่องสอน นักหนาสากันกันขนาดนักกับปัญหามลพิษทางอากาศ ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งหรือส่วนใหญ่จะไม่ได้เกิดจากสาเหตุในบ้านเฮาเมืองเฮา แต่ส่วนหนึ่งมันก็มีเผาบ้านเฮาเมืองเฮาเหมือนกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วมันก็สะสมมาเรื่อยๆปีนี้ค่อนข้างจะรุนแรงและมีวาระซ่อนเร้นหลายเรื่องหลายอย่างที่ทำให้เกิดการเผาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่อง contact farming นะเรื่องของการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์อย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมันมีนัยยะของมันอยู่แต่ในเมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเนี่ย การจัดการการดูแลความเร็วเชิงรุกมันขาดหายไปทุกสิ่งอย่าง ยิ่งมันเป็นช่วงเวลาสุญญากาศของการเลือกตั้งตัวเนี่ยนะครับ ก็เหนื่อยเนาะ เขาก็จะเป็นข้ออ้างไปว่าเนี่ยอย่างมาได้นี่นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นทำไม ทำไมบ่แย่หยัง นะครับทีนี้คนที่จะนักหนาสากันก็คือท่านผู้ว่า นะครับในฐานะพ่อเมืองโดยเฉพาะเจียงไฮ้ตอนนี้โดนนักมาก ท่านพุทธิพงศ์สิริมาศ ซึ่งถ้าเขาเข้าใจเขาก็จะรู้ว่าท่านผู้ว่าเองก็มีอำนาจในข้อจำกัดของเปิ้น นะครับไอ้กับคำว่า หน้าที่ตามกฎหมายกับขอความร่วมมือนี่มันต่างกันนะครับ ถ้าหน้าที่ตามกฎหมายถ้าคุณเหมือนเนี่ยหนึ่งห้าเจ็ด แต่ถ้าขอความร่วมมือเนี่ยเนี่ยก็ได้เหมือนเนี่ยก็ได้ นะครับ อันนี้อันนี้เป็นบังคับมาได้ อันนี้สำคัญครับผู้ว่าได้แค่ขอความร่วมมือ ท้องถิ่นทำนั้นทำนี้เพราะว่าไม่ได้บังคับโดยกฎหมายเป็นแค่ผู้ กำกับอ่ะ ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาตรงเพราะนั้นจะสั่งอะไรอย่างไม่ได้นะครับขอความร่วมมืออย่างเดียว ในฐานะที่เออช่วยกันช่วยกันเนี่ยได้ครับ นี่คือปัญหาหมอกควันมลพิษที่เกิดขึ้น อาเซียนต้อง take action หนักกว่านี้ นะครับความร่วมไม้ร่วมมือของอาเซียน การช่วยเหลือกันการใช้พลังแต่เอาพอพอมาในอิตเลยนะ อย่างประเภทประเทศลาวเนาะนายทุน เยอะมากที่ไปสนับสนุนทางโน้น ชาวบ้านก็ยังใช้วิถีเดิม นะครับแล้วปีนี้มันเพิ่มมาเป็นเป็นหลายเต้าอ่ะในการเผาอ่ะเหมือนอัดอั้นจากโควิดมาเนี่ย นะผสมกับเรื่องของการ ราคาพืชผล ที่เป็นสิ่งล่อใจข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เอ้ยอย่างเอ้ยอย่างนี้นะฮะ ขณะที่เมียนมาประเทศใกล้บ้าน ยิ่งปัญหาใหญ่เลยเพราะว่าประเทศเปิ้นยังคุมตัวกันมาได้เลยนะครับรัฐบาลกลางกับชนกลุ่มน้อยต่างๆ ทะเลาะเบาะแว้งยิงกันทุกวันนะครับ แล้วจะมาขอความร่วมมือช่วยเหลือกันเนี่ยคงจะยากนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอย่างที่สุดๆอ่ะแต่บ้านเฮาเองอ่ะก็ต้องแก้ปัญหาให้หันแต่ว่าบ้านเฮาอ่ะไม่ใช่สาเหตุปัญหาทั้งหมดทั้งมวลแต่บ้านเฮายังเผาอยู่เนาะเผาป่าด้วยนะ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เผาในพื้นที่ป่าครับไม่ใช่พื้นที่การเกษตรหลัก มันเพราะอย่างล่ะเนี่ยสำคัญเลยครับ มันมัน บอกว่ามันจะแก้ไขกันจะได้อันนี้คือปัญหาสิ่งแวดล้อมในระดับมหภาค แบบความร่วมมือระดับโลกมันต้องเกิดขึ้น พี่น้องประชาชนต้องเปลี่ยนทัศนคติอย่างหลายๆอย่างเช่นเผาแล้วมีเห็ดถอบอย่างนี้นะครับทางวิชาการเพื่อกันเนี่ยมีผลวิจัยอย่างออกมาชัดเจนแล้วว่า เรื่องของเผาเนี่ยเห็ดมันได้ออกนะเพราะไปเผาก็ทำลายเชื้อหมด นะครับ อันนี้ ไปฟังเวทีกัน เปิ้นเปิ้นว่ากันจะได้นะครับในเรื่องของสาเหตุ ความร่วมมือมันมีเปิ้นว่านะ แต่ว่าปีนี้เอาเอาบ่อยู่แท้ๆนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของการดูแล การจัดการและผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นภัยเงียบนะ ถ้าบ่เกิดขึ้นในบ่ฮู้นะครับเรื่องสุขภาพสำคัญเลยไปฟังภาพรวมกันนะครับวันนี้เอามาฝาก ขณะที่กรมควบคุมมลพิษครับ
ทำอยู่ไหม
กรมควบคุมมลพิษเนี่ย เปิ้นก็ได้มีการตั้งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศนะครับ ขึ้นมาแต่กระทรวงกับกรุงเทพอ่ะ ก็แย่อย่างมาได้ก็เอาข้อมูล ข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วหรือข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงอื่นๆเช่นกรมอุตุห้องเรื่องสภาพอากาศเรื่องของ จุดฮอตสปอตจากดาวเทียมจิสด้าห้องอะไรอย่างห้องเนี่ยเอามารายงาน ไอ้อย่างที่ตั้งไปตั้งมาเนี่ยก็ก็บอกว่า action ได้ได้ขนาดไหนเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผมว่าเนี่ยก็เนี่ยอย่างมาได้เหมือนกันเห็นอย่างเดียว เพราะว่าบ่แจ้น้ำหน้าหน้าที่อ่ะ ไปฟังครับกรมควบคุมมลพิษ เปิ้น ก็แถลงเรื่องนี้เหมือนกัน ก็ดูว่า มันจะจะได้เนาะแต่ช่วงนี้ก็ภาวนาครับเพื่อมีฝนมีอะไรอย่างเข้ามาช่วย คือเป็นความหวังเดียวอะตอนเนี้ยมันไปหวังการทำงานของหน่วยงานต่างๆมันยากละ แล้วก็พี่น้องเขาก็ลึกอะพูดง่ายๆบางคน สู้กันเต็มที่บางคนก็ยังลึกยังไปเผาไปอย่างอยู่ครับภาพถ่ายทางอากาศหรือดาวเทียมมาเห็นชัดเจนนะเพราะมีควันจุ้งๆนะครับทหารตำรวจได้เอามาช่วยกันหมด ต้องบิน ขึ้นบินเพื่อไปดับไฟไปโปรยสารอย่างทั้งหลายทั้งมวล พี่น้อง ข้าราชการเจ้าหน้าที่ทีมปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นบินกู้วันครับเพื่อที่จะสร้างลมสร้างฝนให้เกิดขึ้น เป็นองค์ความรู้ที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานเอาไว้ทั่วโลกยอมรับนะครับอันนี้นะครับ หลายคนก็ยังมาดราม่า เรื่องเหล่านี้ตัวเองนะ เอาไปไปเรื่อยอ่ะการบ้านการเมืองก็เอาไปแซะไปแซะไปบูลลี่กัน เห็นก็ครับ ว่าอะไรอย่างเกิดขึ้นห้อง คนเขาต้องมีสติเนาะต้องมี คนท้องว่า หลักเหตุและผลมีตรรกะของความเป็นคน นะครับ ประเทศใดชุมชนใดองค์กรใดบ่มี อ่า บ่มีที่มาที่ไปบ่มีรากเหง้า บ่มีประวัติศาสตร์ ก็จะบ่มีอนาคตครับแน่นอนที่สุดเลย เอาละไปฟังกันนะครับวันนี้เอาแบบเข้มๆงดเพราะเป็นห่วง เรื่องสุขภาพกันเหลือเกินครับผมเคยป้าเคยป้าเกิดมานี่ค่อนชีวิต อายุครึ่งร้อยมาแล้วเนี่ยครับหันปีเนี้ยมันนักหนาสากันเกี่ยวกับหมอกเกี่ยวกับควันเนาะเทคโนโลยีการสื่อสารมันมันไปเร็วกว่าจริงนะครับแต่วัดด้วยธรรมชาติเนี่ยเขาหันว่ามันอากาศมันก็ร้อนนักหนาสากันแล้วก็ควันมันนักแต่แต่นักแต่นักว่านะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เขาทำให้เราเห็นว่าโอ้มันทะลุทะลวงไปถึงแปดเก้าร้อยเป็นพันก็มีนะครับดัชนีคุณภาพอากาศ โดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นพันนะนะฮะ โอ้อิดแต่แต่ครับเรื่องนี้ปีนี้ ลองดูครับว่าฟ้าฝนจะมาช่วยเราได้ขนาดไหนเพราะปีนี้ฝนน้อยตัว
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ในเวทีของการอู้จ๋าเรื่องของหมอกควันไฟป่าเนี่ย
มีการ ในเรื่องของด้านการป้องกันในเรื่อง
นะครับ พอดี ได้ลงพื้นที่นะครับ
นี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
แล้วก็หันเปิ้นอู้จากัน
ก็มีการมอบหมายให้กับกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ไปฟังนายก เทศมนตรี
เกี่ยวกับการฉีดพ่น
นะครับขออภัยครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
ละอองน้ำไปในพื้นที่ชุมชน ไปในพื้นที่สาธารณะ
พลทิยธร วันชัยธนวงศ์นะครับ
ก็มีการเตรียมการค่ะ
ได้
สำหรับ
บอกว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยอย่างพ่อง
ในด้านการสาธารณสุขเนี่ย
นะครับบ่ได้นิ่งดูดายแม้ว่า
ปัจจุบันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้มีการประสานงาน
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเองบ่ได้เป็น
กับ รพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
จำเลยของปัญหาทั้งหมดนะครับ จากการเผา
ประจำตำบลในเรื่องของการรณรงค์การอบรม
นะครับแต่บังเอิญว่าหมอกควันมันลอยมา มาปกมาคุมเนี่ย
การทำเครื่องฟอกอากาศ
จะเนี้ยจะใด เดี๋ยวไปฟัง
เพื่อให้
ท่านนายกอบจเชียงราย
ชุมชนและชาวบ้านเนี่ย
อู้จาเรื่องนี้ครับ
สามารถ ทำแล้วก็ประกอบเครื่อง
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย วันนี้หากเราจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดเชียงรายอยู่ และปัจจุบันนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้น ทั้งในส่วนที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดจากภายในประเทศภายในจังหวัดภายในพื้นที่ของเรา และ พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามแดนนะคะ สำหรับก่อนอื่นเนี่ยในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายกับการป้องกันในเรื่องของด้านการป้องกันในเรื่องของสุขภาพก่อน วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็มีการมอบหมายให้กับกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเกี่ยวกับการฉีดพ่นละอองน้ำไปในพื้นที่ชุมชนไปในพื้นที่สาธารณะต่างๆก็มีการเตรียมการค่ะสำหรับทั้งสิบแปดอำเภอ ในด้านงานสาธารณสุขเนี่ยปัจจุบันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้มีการประสานงานกับรพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในเรื่องของการรณรงค์การอบรมจัดทำเครื่องฟอกอากาศเพื่อให้ ชุมชนและชาวบ้านเนี่ยสามารถทำแล้วก็ประกอบเครื่องฟอกอากาศอย่างง่ายและนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือกลุ่มเปราะบางในแต่ละพื้นที่ในขณะเดียวกันค่ะก็มีการรณรงค์ ให้รพสตรวมทั้งอสมในการที่จะไปให้ในเรื่องของความรู้ค่ะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างสาเหตุในการเกิดในขณะเดียวกันพิษภัยหรือโทษของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะมีผลกระทบต่อสุขภาพมีผลกระทบต่อร่างกายทั้งในระยะสั้นและระยะยาวประมาณไหนแค่ไหนอย่างไรขณะเดียวกันเราจะร่วมมือกันอย่างไรในการที่จะรณรงค์ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี้หมดไปและลดลงไปภายในชุมชนของเราเองภายในจังหวัดของเราเองที่สำคัญที่สุดและเรามีการรณรงค์ค่ะว่าขณะนี้เราต้องป้องกัน ดูแลตนเองอย่างไรให้ได้รับผลกระทบจากพิษภัยของสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ปัจจุบัน ทั้งนี้ค่ะในส่วนของอสมในแต่ละพื้นที่ก็มีการเคาะประตูบ้านแล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับประชาชนให้กับคนในชุมชนแต่ทั้งนี้ การที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นภายในชุมชนภายในจังหวัดภายในประเทศของเราเราเมื่อเราสามารถควบคุมและดูแลสถานการณ์ได้ทั้งนี้เรามี พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ข้ามแดนเข้ามาดังนั้นการบูรณาการการร่วมมือกันการที่จะประสานงานกันเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันในการแก้ไข รณรงค์ต่างๆเหล่านี้ต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและต้องมีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายยินดีค่ะที่จะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นตัวกลางในการประสานงานและสนับสนุนในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งในส่วนของชุมชนในส่วนของจังหวัดและในระดับประเทศตลอดจนถึงในส่วนของ พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามแดนให้หมดไปคือลมหายใจให้กับประชาชนในจังหวัดเชียงรายของเราต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณท่านอาทิตยาธรวันชัยธนวงศ์ครับท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับท่านให้ภาพในเรื่องของการบริหารเชื่อมโยง
ร่างกฎหมายว่าเรื่องของการจัดการให้มีอากาศสะอาดเกิดขึ้นนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างทีนี้ในแง่ของการที่จะหยิบเอาเรื่องนี้มาพูดคุย ในในบทบาทของท้องถิ่นที่อยู่ชายแดนนั้นเนี่ยเรื่องนี้ยิ่งมีความสำคัญมากลงไปสู่ กว่าปัญหาโครงสร้างอีกทั้งนี้เนื่องจากว่า สถานการณ์ชายแดนที่อยู่ในในภาคเหนือนั้นเนี่ยเป็นผู้ได้รับผลกระทบ มาสืบเนื่องยาวนานนะจริงๆไม่เฉพาะแต่ภาคเหนือไม่เฉพาะแต่ท้องถิ่นอยู่ชายแดนที่ท่านท่านนายก แม่สายได้ได้ได้ชี้ให้เห็นประเด็นนี้นะครับ ทุกคนที่อยู่ในภาคเหนือเองไม่ว่าจะอยู่ชายแดนหรืออยู่อยู่ ในในใจกลางของภาคเหนือก็ตามเนี่ยล้วนได้ได้ได้รับผลกระทบทั้งสิ้น แต่ว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้ในแง่ของการที่จะทำให้เกิดระบบในการแก้ปัญหานั้นเนี่ย จุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นโจทย์ใหญ่ก็คือ เราไม่มีระบบฐานข้อมูลที่ดีเพียงพอแล้วก็มากเพียงพอในการที่จะนำไปสู่การทำให้ความเข้าใจของปัญหาดังกล่าวที่อยู่ในในในภาคเหนือเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายได้นะครับความหมายก็คือว่า กลไกในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ในในในแง่ของหน่วยงานภาครัฐซึ่งมีอำนาจหน้าที่งบประมาณกำลังคนนั้นเนี่ยคิดอยู่บนโครงสร้างในการแก้ปัญหาแบบเดิมข้อมูลแบบเดิมนะฮะในขณะที่สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงซับซ้อนไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองซึ่งทำหน้าที่เป็น เป็นศูนย์ วิชาการเนี่ยก็พยายามในการที่จะ สร้าง ตัววัดระบบฐานข้อมูลรวมถึงกลไกในแง่ของการที่จะทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า โครงสร้างในที่นี้ไม่ได้เป็นโครงสร้างแต่เฉพาะ ทางด้านทางด้านวิทยาศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียวแต่เป็นโครงสร้างทางด้าน ตัวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ วงรอบของการเกิดขึ้นของ พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าในแต่ละรอบปีที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันมีโครงสร้างของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างไรนะฮะแล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ตัวยืนยันของสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ท้องถิ่นอยู่ชายแดนอย่างที่กรณีแม่สายจังหวัดเชียงรายแม้จะไม่มีฮอตสปอตก็ตามแต่ว่าเกิดสถานการณ์ที่ยังมีฝุ่นควันอยู่แม้กระทั่งในในจังหวัดอื่นๆที่พยายามจะลด ฮอตสปอตลงแต่ว่าการลดฮอตสปอตลงก็ไม่ได้ทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันมันลดลงไปด้วยการที่เรามีความเข้าใจแบบนี้เนี่ยมันเลยนำไปสู่การที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการในการแก้ปัญหาเมื่อกี้ท่านนายกอบจเชียงรายพยายามในการที่จะเล่าให้ฟังว่าทางบทบาทของท้องถิ่นเองของท่านนายกเองที่อยู่ระดับจังหวัดนั้นเนี่ยท่านแก้เท่าที่ ดำเนินการอยู่นั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการเน้นของการป้องกันเน้นของการรณรงค์ให้ความรู้แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเนื่องจากกรณีของ พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ได้มีลักษณะเกิดขึ้นแต่เฉพาะในท้องในในพื้นที่ท้องถิ่นเท่านั้นนะแต่มันข้ามแดนมาด้วยมันข้ามจังหวัดมาด้วยนะครับแล้วก็มันข้ามภูมิภาคมาจากภาคกลางบางช่วงก็ขึ้นมาในทางภาคเหนือด้วยเพราะเมื่อเราทราบสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยบทบาทของการยกระดับของการแก้ปัญหาที่มากไปกว่าเรื่องของการดูแต่พื้นที่ภายในของตัวเองนั้นเนี่ยมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการที่จะลุกขึ้นมามองเรื่องนี้กันใหม่นะฮะเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่เกิดขึ้นจากการที่มีการพัฒนาตัวระบบ จะเรียกว่าเป็นเป็น Big Data ที่เกิดขึ้นจากจากหน่วยวัดก็ดีจากต่างๆที่ ทำกันมาเป็นเวลา สี่ห้า ปีนั้นเนี่ยมันทำให้เราพอเห็นถึงตัวระบบฐานข้อมูลโครงสร้างของสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า มากขึ้นแล้วนะฮะแต่ปัญหาที่มันจะขยับต่อต่อจากนี้ไปก็คือว่าเราจะสานความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆทั้งในในแง่ของภาคประชาชนในแง่ของภาครัฐในแง่ของภาคเอกชนในแง่ของภาคประชาสังคม ที่จะขยับกับเรื่องนี้ยังไงเนี่ยนี่เป็นเป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นโจทย์ที่เรายังถกกันไม่ไม่ไม่ออกมากเท่าไหร่ทั้งนี้เนื่องจากว่า เรื่องของการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับวิถีชีวิตสัมพันธ์กับการการใช้ไฟในการผลิตสัมพันธ์อยู่กับเรื่องของปากท้องมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องมาออกแบบวิธีการในการแก้ปัญหาดังกล่าวนะซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เป็นบทบาทวิชาการที่ที่จะเข้ามาหนุนแต่ว่าบทบาทวิชาการเองก็ไม่ได้เป็นทางออกหรือไม่ได้มีทางออกเกี่ยวกับปัญหานี้ทั้งหมดนะฮะเพราะความร่วมไม้ร่วมมือจากข้อมูลที่เรามีจาก ตัวตัว ตัวมาตรการต่างๆที่เราจะพยายามจะเสนอเนี่ยมันจึงจำเป็นอย่างมากในการต้องการพื้นที่ในการพูดคุยเรื่องนี้กันนะคุณวิทยาเองพยายามจะ ผลักดันให้เกิดเรื่องสิทธิในอากาศสะอาดนะผมเองก็คุยกับคุณวิทยามาอย่างต่อเนื่องว่าสิทธิในในอากาศสะอาดนั้นเนี่ยต่อให้มีกฎหมายบัญญัติณเวลานี้ว่าเรามีสิทธิในอากาศสะอาดแต่ว่ามันก็ยังทำอะไรไม่ได้ถ้าหากว่าตราบใดที่สำนึกในเรื่องของการที่จะลุกขึ้นมาดูแลปัญหาเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นมาจากทุกๆคนนะเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดนึงที่เป็นจุดสำคัญมากๆที่ที่จะมาช่วยกันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบการจัดการในการแก้ปัญหาณเวลานี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทบาทของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บทบาทของภาควิชาการในการที่จะเข้ามาหนุนช่วยการทำงานดังกล่าวนะครับก็เลยถือโอกาสนี้ในการที่จะ เป็นประเด็น ในแง่ของการที่จะนำเสนอในฐานะที่เป็นบทบาททางวิชาการที่จะไปหนุนช่วยในภาคส่วนต่างๆนะครับขอขออนุญาตที่จะ ให้เป็นข้อมูลอินพุตในช่วงต้นเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ไพจิตรพานิชกุลครับ
ช่วงนี้นะครับใกล้เข้ามาเทศกาลสำคัญในช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับเล่นน้ำเล่นต้าเรื่องสงกรานต์จะเดินทางไปไหนจะอะไรอย่างจะใดก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพและการขับขี่ครับสำคัญที่สุดเลย นะครับ ต้องช่วยกันนะครับขับดีทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าบางคนประมาทก็จบเกมเหมือนกันนะครับความประมาทนี่แหละสำคัญที่สุด
สุดท้ายท้ายนี้ครับคุณผู้ฟังครับฝากกันไว้ตัวระมัดระวังเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติ เรื่องของฟ้าฝนนะครับฤดูร้อนช่วงนี้มีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วก็สภาพอากาศค่อนข้างจะร้อนร้อนมากๆร้อนอบอ้าวนะครับเนาะหลายคนก็หนีไปพึ่งน้ำนะไปแอวไปอย่างกันช่วงนี้ละออนปิดเทอมพอดีขับรถขับราระมัดระวังนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับอย่างภาคเหนือเองตอนนี้ก็มีการเตือนอยู่ว่าสัปดาห์นี้จะมีฟ้าฝนฤดูร้อนมาแหมละนะครับลูกเห็บจะตกสัปดาห์ก่อนนี่รู้สึกว่าจะหนักหนาสากันพอสมควรนะครับเดือนเมษายนนี้ก็แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าน่าจะหนักหนาสากันเหมือนกันนะครับเพราะว่าอากาศร้อนขึ้นติ๊กๆต้องระมัดระวังโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ดูแลสุขภาพครับหลายท่านก็ป่วยนะครับหลายท่านก็มี แจ้งข้อมูลข่าวสารว่าคนเฒ่าคนแก่อายุนักๆระมัดระวังนะครับแล้วก็มีเสียชีวิตด้วยก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทุกท่านด้วยที่เกิดความ เกิด การสูญเสียสมาชิกในครอบครัวนะครับก็สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับอู้กันง่ายๆนะครับแล้วก็ระมัดระวังช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีเหตุมีเพศมีภัย บ่ทำลายธรรมชาติช่วยกันดูแลมันก็จะดูแลเฮาตัวนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการสุขภาพดีกันทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเนาะอากาศบ่ค่อยดีนะช่วงนี้นะครับงดออกจากบ้านไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ ทำได้ก็ดีครับทำบ่ได้ก็ใส่หน้ากากอนามัยตัวนะครับก็ป้องกันเอาไว้ก่อนสุขภาพเฮาถ้าเฮาบ่ดูแลใครจะมาดูแลแทนเฮาเนาะ เอาละครับ อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันตัวสวัสดีครับ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภา จัดกิจกรรมการประกวดอู้เล่าเรื่อง หัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยถิ่นภาคเหนือ ภาคอีสาน หรือภาคใต้ จากโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยและภาษาไทยถิ่น เพื่อให้ละอ่อนเยาวชนมีความรู้และใช้ภาษาไทยถิ่นของตัวเก่าอย่างภาคภูมิใจ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนผู้ชนะการประกวดในแต่ละกลุ่มจะได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับสอง จะได้รับรางวัลราชบัณฑิตยสภาสรรเสริญ พร้อมทุนการศึกษา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท และ แปดพัน บาทตามลำดับ รางวัลชมเชย เจ็ด รางวัล ทุนการศึกษา สามพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร ครูผู้ฝึกสอนละอ่อนนักเรียน และโรงเรียนที่ส่งนักเรียนเข้าประกวด จะได้รับเกียรติบัตร โดยนักเรียนที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ สิบ คนสุดท้าย กลุ่มที่สองภาคเหนือ จะร่วมประกวดอู้เล่าเรื่องเดิม ต่อหน้าคณะกรรมการตัดสินของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงเกิงแผวเตี้ยง ณ ห้องธราทองบอลลูม โรงแรมเซ็นทราริเวอร์ไซด์โฮเทล จังหวัดเชียงใหม่ พ่อแม่ผู้ปกครองมาให้กำลังใจลูกหลานได้ หรือถ้าฟังตามเครือข่าย สถานีวิทยุมก.ตึงสี่ภูมิภาคทั่วประเทศ ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ภาคกลาง มก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ภาคเหนือ มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง ภาคอีสาน มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ และภาคใต้ มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และโซเชียลมีเดียของสถานีกู้แพลตฟอร์ม มาร่วมให้กำลังใจละอ่อนนักเรียนต่างภาคเหนือเฮากันนักๆเนอเจ้า